สวัสดีครับท่านผู้บริหารคณะครูทุกท่านครับสำหรับการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยระบบดิจิทัลในที่นี้ขอนำเสนอหลักสูตร การขับเคลื่อนหกมิติคุณภาพสู่การปฏิบัติของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตสองในหัวข้อที่เป็นมิติที่สามนะครับการใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ครับสื่อการเรียนรู้เป็นองค์ประกอบสำคัญในการจัดการเรียนรู้ให้มีประสิทธิภาพและเกิดประสิทธิผลต่อผู้เรียนเนื่องจากสื่อการเรียนรู้จะเป็นตัวช่วยให้ครูผู้สอนได้จัดการเรียนรู้ที่มีการสื่อสารกับผู้เรียนได้ง่ายมีความเป็นรูปธรรมช่วยกระตุ้นความสนใจในการเรียนรู้และผู้เรียนสามารถที่จะเรียนรู้ได้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ ความหมายของสื่อการเรียนการสอนสื่อ มีเดีย เป็นคำที่มาจากภาษาลาตินว่า medium และแปลว่าระหว่างหมายถึงตัวกลางที่ใช้ถ่ายทอดหรือนำความรู้ในลักษณะต่างๆจากผู้ส่งไปยังผู้รับให้เข้าใจสื่อการสอนหมายถึงการนำสื่อมาใช้ในการเรียนการสอนโดยตรงซึ่งหมายถึงการนำวัสดุเครื่องมือและวิธีการมาเป็นสะพานเชื่อมโยงความรู้เนื้อหาไปยังผู้เรียนได้เพื่อทำให้เกิดความเข้าใจในสิ่งที่ถ่ายทอดซึ่งกันและกันได้ผลตามจุดมุ่งหมายเช่นเทปบันทึกเสียงสไลด์วิทยุโทรทัศน์วิดีทัศน์แผนภูมิภาพนิ่งซึ่งบรรจุเนื้อหาเกี่ยวกับการเรียนการสอนสื่อการเรียนการสอนหมายถึงสิ่งต่างๆที่เป็นบุคคล วัสดุอุปกรณ์ตลอดจนเทคนิควิธีการซึ่งเป็นตัวกลางทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ตามจุดประสงค์ของการเรียนการสอนที่กำหนดไว้ได้อย่างง่ายและรวดเร็วเป็นเครื่องมือและตัวกลางซึ่งมีความสำคัญในกระบวนการเรียนการสอนมีหน้าที่เป็นตัวนำความต้องการของครูไปสู่นักเรียนอย่างถูกต้องและรวดเร็วเป็นผลให้นักเรียนเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมไปตามจุดมุ่งหมายการเรียนการสอนได้ สื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่หมายถึงสิ่งที่เป็นตัวกลางที่มีความสำคัญในกระบวนการเรียนรู้ในยุคโลกาภิวัตน์หรือในยุคที่เต็มไปด้วย ไอ ซี ที เทคโนโลยีสารสนเทศและสื่อสารต่างๆโดยเครื่องมือเหล่านี้ช่วยสร้างสีสันดึงดูดใจเปิดโลกการเรียนรู้กว้างไกลต่อผู้เรียนมากยิ่งขึ้นซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้จะส่งผลโดยตรงถึงตัวผู้เรียนเองโดยผู้เรียนมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงวิธีการเรียนรู้พฤติกรรมในที่นี้หมายถึงลักษณะในการเรียนจะมีความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้นเพราะสิ่งที่เห็นอยู่นั้นถือเป็นสิ่งที่แปลกใหม่และแปลกตาสำหรับเด็กนักเรียนโดยสื่อการเรียนการสอนที่ครูนำมาสอนส่วนใหญ่มักจะเป็นสิ่งที่ทันสมัยมีการพัฒนาไปตามการเปลี่ยนแปลงต่างๆอย่างไม่หยุดยั้งซึ่งครูผู้สอนหรือนักวิชาการจะเรียกชื่อสื่อการสอนเหล่านี้แตกต่างกันออกไปอย่างเช่น โสตทัศนูปกรณ์สื่อการเรียนการสอนเทคโนโลยีสารสนเทศเป็นต้น สรุปสื่อการเรียนการสอนคือเครื่องมือของผู้สอน ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอนที่บรรจุข้อมูลสารสนเทศส่งผ่านจากผู้ส่ง ไปยังผู้รับสามารถสื่อสารกันได้ตรงตามวัตถุประสงค์นั่นเองครับ ความสำคัญของสื่อการเรียนการสอนนะครับในข้อแรกช่วยเพิ่มพูนประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียน เป็นอย่างดี ข้อที่สอง ผู้สอนสามารถจัดประสบการณ์ให้แก่ผู้เรียนได้อย่างหลากหลาย สาม ช่วยให้ผู้เรียนเกิดการตอบสนองตามความคาดหวังที่คาดหวังไว้ให้เกิดขึ้นในตัวผู้เรียน สี่ ช่วยส่งเสริมให้ผู้เรียนได้ทำกิจกรรมหลากหลายรูปแบบ ห้า ช่วยสอนสิ่งที่อยู่ในที่ลี้ลับ ไม่สามารถนำมาให้ดูได้โดยตรงได้ เช่นภาพยนตร์การ์ตูนแสดงการทำงานของอะตอม และ หก ช่วยในการวินิจฉัยหรือซ่อมเสริมผู้เรียนได้ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนนะครับ โดยเฉพาะต่อผู้สอนนั้นนะครับ หนึ่ง ช่วยให้บรรยากาศในการสอนน่าสนใจยิ่งขึ้น เพราะครูบางท่านนั้นอาจจะเป็นการเริ่มต้น ในประสบการณ์ใหม่ๆ เป็นการเริ่มต้นในสิ่งใหม่ๆที่มัน แตกต่างไปจากเดิมที่เคย ปฏิบัติกันมานะครับ แล้วบางท่านก็อาจจะเป็นการ สร้างสมประสบการณ์และการเรียนรู้ในสื่อ ในการบริหารจัดการในชั้นเรียนไปพร้อมๆกับผู้เรียนด้วย สอง แบ่งเบาภาระผู้สอนในการเตรียมเนื้อหาสื่อต่างๆนั้น สื่อบางสื่อนั้นได้รวบรวมเอาขอบเขตความรู้เนื้อหาสาระต่างๆไว้พร้อมแล้วนะครับ จึงจึงเป็นการง่ายที่คุณครูผู้สอนนั้นจะได้นำมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งในปัจจุบันนี้นะครับ และ สาม กระตุ้นให้ผู้สอนตื่นตัวอยู่เสมอ คุณครูจะต้องบริหารจัดการในการใช้สื่อให้มีประสิทธิภาพเพื่อประสิทธิผลของตัวผู้เรียนครับ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนต่อผู้เรียนนะครับ ช่วยให้เกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อการบริหารจัดการในการใช้สื่ออย่างมีประสิทธิภาพ ประสิทธิผลต่อตัวผู้เรียนนั้นย่อมเกิดขึ้นสูงสุดในการใช้สื่อการเรียนการสอน สอง กระตุ้นและสร้างความสนใจให้แก่ผู้เรียน ในในการผลิตสื่อรูปแบบของสื่อก็ก็จะมีรูปแบบในการที่จะสร้างความเร้าความสนใจให้กับผู้เรียนเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพื่อไม่ให้นักเรียนได้เบื่อได้ความง่วงเหงาหานอนนะครับ ข้อสาม ผู้เรียนมีความเข้าใจที่ตรงกัน ข้อสี่ นักเรียนมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากยิ่งขึ้น ซึ่งนักเรียนนอกจากจะได้รับความรู้ความเข้าใจในสื่อที่คุณครูนั้นได้บริหารจัดการให้ได้ให้ได้รับประสบการณ์ได้รับความรู้แล้วนะครับ ในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆ ที่นอกเหนือจากการชมสื่อในการใช้สื่อนะครับ กิจกรรมต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นย่อมต้องมีส่วนร่วมที่เกิดจากตัวนักเรียนมากยิ่งขึ้น ทำให้บรรยากาศในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างมีคุณภาพและมีประสิทธิภาพ ข้อห้า ได้รับประสบการณ์ตรงจากครูผู้สอนครับ ตรงนี้ซึ่งนอกเหนือจากสื่อนะครับ คุณครูก็อาจจะเพิ่มเสริมเติมในส่วนที่เป็นประสบการณ์ตรงของคุณครูด้วยนะครับ เพิ่มเติมเข้าไปซึ่งนอกเหนือจากสื่อ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอนต่อผู้เรียนข้อที่หกครับ ผู้เรียนสามารถคิดแยกแยะและมีความคิดรวบยอด สื่อต่างๆนะครับ ที่ใช้ในกิจกรรมการเรียนการสอนนั้นส่วนมากก็จะเป็นสื่อที่ได้มีการวางแผนในการ รวบรวมเนื้อหาสาระต่างๆ เข้าไปไว้ในสื่อนะครับ มันจึงเป็นสื่อที่ ทำให้นักเรียนนั้นได้เกิดความคิดรวบยอดและ สามารถคิดที่จะแยกแยะเนื้อหาต่างๆ ได้ออกเป็นหมวดเป็นหมู่ เจ็ด สื่อสมัยใหม่เอาชนะข้อจำกัดเรื่องความแตกต่างกัน ข้อ แปด ครับผู้เรียนมีความสนใจและต้องการเรียนมากขึ้น อันนี้แน่นอนครับสื่อสื่อที่ดีนะครับก็จะเป็นสิ่งที่จะสร้างความสนใจ และก็กระตุ้นให้ ผู้เรียนนั้นมีความต้องการที่จะเรียนมากยิ่งขึ้นอยู่แล้วนะครับ ในข้อ เก้า ครับสร้างแรงจูงใจเร้าความสนใจการเรียนแน่นอนครับ สื่อที่ดีนั้นย่อมจะต้องสร้างแรงจูงใจและความสนใจของนักเรียนมากยิ่งขึ้น แล้วก็ทำให้เกิดความอยาก ที่จะเข้ามามีกิจกรรมการเรียนการสอนมากยิ่งขึ้นต่อไปครับ สิบ ผู้เรียนมีประสบการณ์จากรูปธรรมสู่นามธรรม สิบเอ็ด ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพ สิบสอง เป็นการนำสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตมาศึกษาได้ สิบสาม ช่วยให้จดจำได้นาน สิบสี่ ผู้เรียนสามารถคิดและแก้ปัญหาได้นะครับ วัตถุประสงค์ของสื่อการเรียนการสอน หนึ่ง เพื่อให้ประสบการณ์ตรงและเป็นจริงแก่ผู้เรียนนะผู้เรียนเรียนได้โดยง่ายและสะดวกขึ้น อันนี้ก็จะเป็นทักษะของผู้เรียนนะครับ ซึ่งบางทีผู้เรียนนั้นก็จะมีพัฒนาการในการใช้ งานใช้สื่อนั้นได้อาจจะมีทักษะที่ดีกว่าครูผู้สอน เพื่อเร้าผู้เรียนให้มีความสนใจอยู่ตลอดเวลา สื่อสื่อที่ดีต้องเป็นสื่อที่ทำให้ผู้เรียนนั้นเกิดความสนใจอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่มีความรู้สึกเบื่อหน่ายนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็ยังสามารถที่จะให้ผู้เรียนนั้นได้เกิดการมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ ในกิจกรรมการเรียนการสอน นะครับ เมื่อมีส่วนร่วมในการทำกิจกรรมต่างๆ แล้วนะครับ ทักษะความสามารถก็จะตามมา และก็เกิดการสะท้อนคิด ทำให้ผู้เรียนกล้าแสดงออกทางความคิด เจ็ด เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ แปด เพื่อสร้างบรรยากาศที่ดีในการเรียนการสอน เก้า เพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ที่ดีระหว่างผู้เรียนผู้สอน สิบ เพื่อให้ประหยัดเวลาวัสดุอุปกรณ์ค่าใช้จ่ายและบุคลากร เกิดการเรียนรู้อย่างคุ้มค่า ประเภทของสื่อการเรียนการสอน หนึ่ง สื่อประเภทวัสดุ ได้แก่สไลด์ แผ่นใส เอกสาร ตำรา สารเคมี สิ่งพิมพ์ต่างๆ และคู่มือการฝึกปฏิบัติ สอง สื่อประเภทอุปกรณ์ ได้แก่ของจริง หุ่นจำลอง เครื่องเล่นเทปเสียง เครื่องเล่นวีดิทัศน์ เครื่องฉายแผ่นใส อุปกรณ์ และเครื่องมือในห้องปฏิบัติการ พวกนี้เป็นสื่อประเภทอุปกรณ์นะครับ ข้อ สาม สื่อประเภทเทคนิค หรือวิธีการ ได้แก่ การสาธิต การอภิปรายกลุ่ม การฝึกปฏิบัติ การฝึกงาน การจัดนิทรรศการ และสถานการณ์จำลอง สื่อประเภทที่สี่ครับ สื่อประเภทคอมพิวเตอร์ ได้แก่คอมพิวเตอร์ช่วยสอน โปรแกรม ซี เอ ไอ การนำเสนอด้วยคอมพิวเตอร์ Presentation การใช้อินเทอร์เน็ตเพื่อการสื่อสาร จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ อีเมล ใช้เว็บไซต์ต่างๆนะครับ ดับเบิลยู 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 การเลือกสื่อการเรียนการสอน ในการพิจารณาเลือกใช้หรือสร้างสื่อการเรียนการสอนให้เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ในขั้นต้นจะต้องพิจารณาเป้าหมายของวัตถุประสงค์ของบทเรียนเป็นหลัก โดยการวิเคราะห์เนื้อหาของวัตถุประสงค์นั้นๆว่ามีจุดสำคัญอะไรควรสื่อความหมายลักษณะใด จากนั้นจึงเลือกลักษณะของสื่อให้สอดคล้องกับเนื้อหาหลักของวัตถุประสงค์นั้น โดยพิจารณาเลือกเรียงลำดับจากสิ่งที่เป็นนามธรรม ไปสู่สิ่งที่เป็นรูปธรรม การเลือกสื่อการเรียนรู้เพื่อใช้ในการเรียนการสอนทำให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มากที่สุด จำเป็นจะต้องมีจุดประสงค์ในการเลือกสื่อการเรียนรู้ที่เหมาะสม ซึ่งหลักการเลือกสื่อการเรียนรู้มีดังนี้ หนึ่ง สื่อนั้นจะต้องสัมพันธ์กับเนื้อหาบทเรียนและจุดมุ่งหมายที่จะสอน สอง เลือกสื่อที่มีเนื้อหาถูกต้องทันสมัยน่าสนใจ และเป็นสื่อที่จะส่งผลต่อการเรียนการสอนมากที่สุด ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจเนื้อหาวิชานั้นได้ดีเป็นลำดับขั้นตอน สาม เป็นสื่อที่เหมาะสมกับวัย ระดับชั้น ความรู้ และประสบการณ์ของผู้เรียน สี่ สื่อนั้นควรสะดวกในการใช้ มีวิธีใช้ไม่ซับซ้อนยุ่งยากจนเกินไป ห้า ต้องเป็นสื่อที่มีคุณภาพ เทคนิคการผลิตที่ดี มีความชัดเจนและเป็นจริง หก มีราคาไม่แพงจนเกินไป หรือถ้าจะผลิตเองควรคุ้มกับเวลาและการลงทุน รูปแบบการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศในการเรียนการสอนในปัจจุบันนะครับ ก็จะมีอยู่ หกเจ็ด แบบ อันแรกก็คืออินเทอร์เน็ต เป็นเทคโนโลยีที่มีในหน่วยงานองค์กรต่างๆ อย่างแพร่หลาย และในปัจจุบันนี้ก็จะเป็นระบบที่ทุกหน่วยงานนะครับ มีใช้ในการดำเนินการขับเคลื่อนนโยบายและงานต่างๆ ในแต่ละองค์กรต่างๆ รวมไปถึงในระดับครอบครัวนะครับ มีเทคโนโลยีนี้อย่างทั่วถึง สอง การสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ซึ่งในปัจจุบันนี้ถ้าอย่างการสอนทางไกลผ่านดาวเทียมของมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมในพระบรมราชูปถัมภ์ออกอากาศและถ่ายทอดจากวังไกลกังวลนั่นเองนะครับ สาม การประชุมทางไกลเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆนะครับ หรือการ video conference นั่นเองนะครับ ยิ่งในภาวะการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ การประชุมทางไกลในเทคโนโลยีนี้ก็จะมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในสถานการณ์นี้รูปแบบที่สี่ครับ ข้อความหลายมิติและสื่อหลายมิติ ตรงนี้นะครับ เราจะนึกถึงสื่อเป็นสื่อช่วยสอนนะครับของคุณครู ซึ่งข้อความต่างๆนะครับ ที่จะนำเสนอให้กับผู้เรียนนั้นก็จะเป็นในรูปแบบของสื่อจากโปรแกรมต่างๆ ที่มีในปัจจุบันที่ใช้ในการในรูปแบบนี้อย่างเช่น Authorware พวกนี้นะครับ รูปแบบที่ห้าครับ ซี ดี และ ดี วี ดี รูปแบบที่ หก เทคโนโลยีไร้สาย Wi-Fi ต่างๆนะครับ บลูทูธ ในปัจจุบันนี้ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก รูปแบบที่ เจ็ด เทคโนโลยีความเป็นจริงเสมือน ใช้สำหรับในการเล่นในห้องปฏิบัติการ simulation ในการฝึกเล่นเกม ในการขับรถโดรนที่ใช้ในการแข่งขันนะครับ ก็จะใช้เทคโนโลยีตรงนี้ ตัวอย่างสื่อการเรียนการสอนสมัยใหม่ อันแรก e-learning หรือบทเรียนออนไลน์ อันนี้เราก็จะพบมากในเว็บไซต์ต่างๆ อันที่สอง ซี เอ ไอ หรือคอมพิวเตอร์ช่วยสอน สาม e-book หรือหนังสืออิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้โปรแกรมเช่นกันนะครับ ในการสร้างสื่อชิ้นนี้ขึ้นมานะครับ สี่ แท็บเล็ตหรือเครื่องคอมพิวเตอร์สำหรับพกพา รูปแบบที่ ห้า Interactive Board กระดานอัจฉริยะ รูปแบบที่ ห้า Interactive Board หรือกระดานอัจฉริยะนะครับ เดี๋ยวเอาตัวอย่างให้ดู กระดานอัจฉริยะเป็นกระดานระบบสัมผัสที่มีหน้าจอขนาดใหญ่ ทำหน้าที่เป็นหน้าจอโปรเจคเตอร์คอมพิวเตอร์ ซึ่งสามารถควบคุมโดยการสัมผัส หรือเขียนบนหน้าจอแทนการใช้เมาส์หรือคีย์บอร์ดได้นะครับ ดี แอล ไอ ที การจัดการเรียนรู้ผ่านเทคโนโลยีสารสนเทศ ที่มุ่งแก้ปัญหาการขาดแคลนครูของโรงเรียนขนาดกลางและขนาดใหญ่ มี ห้า รูปแบบคือ ดี แอล ไอ ที Classroom คือห้องเรียนแห่งคุณภาพ เป็นการขยายห้องเรียนแห่งคุณภาพจากโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ ไปสู่โรงเรียนขนาดกลาง เพื่อสร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม เน้นมาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัดที่สอนยากเข้าใจยาก และมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการศึกษาตามที่สถาบันทดสอบทางการศึกษาแห่งชาติ ให้ต้นสังกัดเร่งพัฒนา โดยผ่านช่องทางเทคโนโลยีสารสนเทศ ชื่อเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ดี แอล ไอ ที ดอท เอ ซี ดอท ที เอช โดยให้โรงเรียนปลายทางสามารถจัดการเรียนรู้พร้อมกับครูต้นทาง หรือสามารถเรียกดูย้อนหลังในชั่วโมงสอนเสริม โดยครูปลายทางจะดาวน์โหลดให้ชมแบบออฟไลน์ก็ได้ ดี แอล ไอ ที Resource คือคลังสื่อการเรียนรู้ ประกอบการจัดการเรียนรู้ที่ตรงกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ที่มีการจัดระบบและหมวดหมู่ที่ให้ครูสามารถนำไปใช้งานได้ทันที มีทั้งสื่อที่เป็นภาพนิ่ง วิดีทัศน์ เกม และแอปพลิเคชันต่างๆ ครูสามารถใช้สื่อจาก ดี แอล ไอ ที Resource นำเข้าสู่บทเรียนกระตุ้นให้นักเรียนคิด ใช้สื่อตั้งคำถาม ใช้สื่อเป็นคำตอบ ใช้สื่อเป็นแบบฝึกหัดหรือทบทวนความเข้าใจนอกจากนี้ ยังมีวิดีโอสอนวิธีการทำสื่อรูปแบบต่างๆด้วย เพื่อทำให้ครูมีเครื่องมือที่ผลิตสื่อประกอบการเรียนรู้ที่มีประสิทธิภาพมากขึ้น สาม ดี แอล ไอ ที Digital Library คือห้องสมุดดิจิทัลเพื่อครูนักเรียน ผู้ปกครอง และผู้สนใจทั่วไปลักษณะ ดี แอล ไอ ที Library เป็นห้องสมุดออนไลน์ ที่มีเนื้อหาถูกต้องแบ่งเป็นหมวดหมู่ตอบสนองความต้องการของครู และความสนใจของผู้เรียน มีรูปแบบที่หลากหลายทั้งบทความรูปภาพและวิดีโอ มีระบบค้นคว้าที่ทำได้ง่ายเพิ่มช่องทางให้นักเรียน มีแหล่งค้นคว้าสำหรับการเรียนแบบโครงงาน สี่ ดี แอล ไอ ที Professional Learning Community หรือ ดี แอล ไอ ที พี แอล ซี ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพเป็นช่องทางในการสร้างและพัฒนาชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้กับครูทั่วประเทศ รวมทั้งการพัฒนาวิชาชีพครู เพราะการพัฒนาการศึกษาให้ยั่งยืนคือ การสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ให้กลุ่มครูทั่วประเทศ ดี แอล ไอ ที พี แอล ซี มี สาม รูปแบบคือ หนึ่ง สื่อรายการที่ทำให้ครูได้เห็นแบบปฏิบัติการสอนที่ดี สอง กิจกรรมการแบ่งปันและการเรียนรู้ ผ่านเครือข่ายสังคมออนไลน์ สาม กิจกรรมการชี้แนะและระบบพี่เลี้ยงหรือ Coaching and Mentoring กิจกรรมที่สร้างครูหรือผู้บริหารให้มีความเชี่ยวชาญ แล้วพัฒนาต่อยอดให้เป็นผู้ชี้แนะหรือพี่เลี้ยง ห้า ดี แอล ไอ ที Assessment คือคลังข้อสอบที่รวบรวมข้อสอบมากมายตั้งแต่ประถมศึกษาปีที่หนึ่ง จนถึงมัธยมศึกษาปีที่หก ดี แอล ไอ ที Assessment คลังข้อสอบเป็นการสอบที่เรียกว่า Assessment for Learning สอบเพื่อเรียนไม่ใช่เรียนเพื่อสอบ นั่นคือครูสามารถใช้ข้อสอบ เพื่อทดสอบความเข้าใจของนักเรียนได้ตลอดเวลา เพื่อสอนเสริมและวางแผนการสอนให้ตรงกับความสามารถของนักเรียน นอกจากนี้คลังข้อสอบ ดี แอล ไอ ที Assessment ยังมีข้อสอบกลางภาค ปลายภาค และข้อสอบเพื่อการเตรียมตัวสอบแบบต่างๆ เป้าหมายสำคัญ ดี แอล ไอ ที Assessment มีเป้าหมายเพื่อทำให้ผลสัมฤทธิ์ของนักเรียนดีขึ้น นักเรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่สอดคล้องกับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูมีเครื่องมือที่ทำให้เกิดการพัฒนาทางวิชาชีพอย่างต่อเนื่อง และการศึกษาของไทยได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างแท้จริง แหล่งเรียนรู้ ประเภทของแหล่งเรียนรู้ หนึ่ง แหล่งการเรียนรู้ที่เป็นบุคคล เช่น ครู เพื่อนในห้องเรียน เพื่อนต่างห้องเรียน เพื่อนต่างระดับ บุคลากรในโรงเรียน ผู้ปกครอง ครู คนในชุมชน เป็นต้น สอง แหล่งการเรียนรู้ที่เป็นแหล่งวิชาการ ได้แก่สถานที่ต่างๆ ภายในโรงเรียน และชุมชน เช่น ห้องสมุด วัด ตลาด ร้านค้า สถานีตำรวจ สถานีอนามัย โบราณสถาน สวนสัตว์ เป็นต้น สาม แหล่งการเรียนรู้ที่เป็นแหล่งธรรมชาติ ได้แก่ ห้วยหนองคลอง สวนสาธารณะ ป่าต้นไม้ ใบไม้ อุทยานธรรมชาติ รวมทั้งสัตว์ต่างๆ เช่น สัตว์เลี้ยง สัตว์ป่า เป็นต้น สี่ แหล่งการเรียนรู้ที่เป็นสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีต่างๆ เช่น หนังสือตำรา นิตยสารวารสาร สิ่งพิมพ์หนังสือพิมพ์แผ่นปลิว ป้ายโฆษณาต่างๆ รายการวิทยุ รายการโทรทัศน์ เสียงตามสายเกม คอมพิวเตอร์ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆ เป็นต้น และสุดท้ายนะครับ นี่เป็นตัวอย่างแบบประเมินสื่อการเรียนการสอน ในมิติที่ สาม การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้นะครับ จะมีด้วยกัน ยี่สิบ ข้อนะครับ แล้วก็จะมีระดับคุณภาพแบ่งออกเป็นระดับ หนึ่ง ถึงระดับที่ ห้า นะครับ ทุกท่านสามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมในเรื่องของมิติที่ สาม การใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้นี้ได้นะครับ จากไฟล์ พี ดี เอฟ ที่จะเป็นลิงก์ด้านล่างนี้ อย่าลืมทำแบบทดสอบเพื่อรับเกียรติบัตรสำหรับเกณฑ์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ โดยจะจัดส่งไปทางอีเมลที่ทางท่านได้ลงทะเบียนทาง Google Form ไว้เท่านั้นนะครับ สวัสดีครับ